พบกับสา อีซูซุแต่งซิ่งนะคะ วันนี้เราก็มาส่งมอบรถน้องหลอดกับน้องเต้ยใช่ไหมคะ อยู่ที่แถวไหนคะแถวนี้คลองสาน
ค่ะ คลองสานค่ะ
ท่าน้ำดินแดงนะแถวไอคอนสยามใช่ไหมคะ วันนี้
ใช่ค่ะ
พี่สาก็ได้รับเกียรตินะคะ จากน้องหลอดนะคะ ให้ขับรถมาส่งให้ถึงที่เลย อันนี้ก็เป็นที่พักของคุณลูกค้านะคะ อยู่ที่นี่เลย แล้วก็ทำงานอยู่แถวนี้ด้วยนะคะ วันนี้เป็นไงรับรถใหม่
ดีใจค่ะ
นานไหมติดต่อพี่สาไว้เจอหลายเพจแล้วเนาะที่ดู
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นไง วันนี้ไฟแนนซ์มาบริการเซ็นให้ถึงที่เลย ไฟแนนซ์เราเก่งมากนะคะ เพราะว่าพี่สาเนี่ยจัดไฟแนนซ์มาประมาณ 10 เกือบ 20 ปีแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเก่งมากไฟแนนซ์เรามาประมาณตี 1ใช่ไหมคะ
ตี 1ค่ะ
<laughs> แล้วก็
กำลังนอน
กำลังนอนเลยนะคะ น้องสองคนนี้ทำงานเกี่ยวกับเป็น รักษาความปลอดภัยนะ อยู่ที่ไอคอนสยามใช่ไหมคะ แล้วก็ของน้องหลอดอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ห้างเสนาเฟสค่ะ
ห้างเสนาเฟสไกลไหม
ไม่ไกลเลยไอคอนไปสองไฟแดง
ลอยไอคอนไปสองไฟแดงก็กู้ร่วมกันสองคนใช่ไหมคะ ใช่เซ็นวันเดียวตอนตี 1วันรุ่งขึ้นรู้ผลเลย สุดยอดมากน้องดีใจไหมตอนแรกที่สาโทรไปบอกผ่านแล้ว
ค่ะ ดีใจค่ะ
<laughs> ดีใจเลยบอกเดี๋ยวหนูถามแฟนก่อนถามแฟนปุ๊บก็ได้เลิกงามยามดีนะคะ วันนี้วันที่
17 ค่ะ
17 นะคะ น้องบอกออกวันที่ 17พี่สาแต่งให้ตั้งแต่ต้นประมาณเกือบต้นเดือนเนาะไอ้ต้นเดือนประมาณ10
ใช่ค่ะ
กว่านะที่พี่สาแต่งรถให้วันเดียวเสร็จเลย
ค่ะ
<laughs> ก็รีวิวให้น้องดูตลอดใช่ไหมคะ ก็วันนี้พี่สามีดอกไม้สวยๆ มามอบให้น้องทั้งสองด้วยนะคะ ขอให้
ค่ะ
รถคันนี้นะคะ ผ่อนหมดไวๆนะ ช่วยกันผ่อนนะสามัคคีกันแล้วก็จะได้หมดไวๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เป็นหนี้สินแล้วต่อไปพ่อบอกว่าเป็นทรัพย์สินใช่ไหมคะ น้องเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเก็บเงิน ทำอะไรผ่อนรถแล้วก็ อย่าลืมซื้อประกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นไงดราม่าอยู่ <laughs> ดราม่าอยู่นะน้องออนิวนะ อย่าให้ใครมาดูถูกเรานะคะ ว่าใช้น้องออนิวแล้วแบบ เหมือนที่ดราม่ากันเนาะเราต้องช่วยกันผ่อนให้หมดไวๆแล้วก็เก็บเงินไว้ซื้อประกันด้วยนะคะ ขับรถก็ระวังให้ปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
วันนี้พี่สาและเราสองคนขอตัวไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพาไปชมรถก่อนยังไม่ไป เดี๋ยวพาไปชมรถรอบๆคันเดี๋ยวให้น้องเต้ยแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้น้องเต้ยรีวิวว่าแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวพี่สาพาไปชมตามไปชมกันเลยจ้าไป
ค่ะ
เอาไม้ให้น้องเต้ยก็ได้ ทำไมถึงเลือกเป็นจัดทรงโหลดเท่าไหร่หน้า2หลัง3แล้วก็เลือกแม็กเป็นแม็กเวลนะลาย Perfect Z ทำไมน้องเต้ยถึงเลือกเป็นลายนี้จ๊ะ
ชอบเขาชอบตั้งนาน
ชอบมาเป็นปีแล้วเนาะ
<laughs> ครับผม
ก็คันนี้จัดทรงโหลดแล้วก็ใส่แม็กซิ่งนะคะ น้องก็เลือกน็อตสีแดงข้อเบรกปีดุมสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ภายในเป็นอะไรบ้างน้องเต้ยพาไปชม
ครับผม
ข้างในเป็นอะไรบ้างมีดิฟฟี่
มีดิฟฟี่กับบัตบูธ
วัดบูธแล้วก็กุญแจรีโมทเปิดปิดนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มีไฟตัดหมอกเนาะที่เราใส่เพิ่มเพราะว่ารุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกแล้วก็ไม่มีรีโมทเราก็ใส่ให้น้องเพิ่มนะคะ
ครับผม ครับ
ด้านใน สวยงามแล้วก็ด้านหลังนะคะ มีอะไรด้วยมีอันนี้เลยงานเทพๆ iron bar นะคะอันนี้ 3,000 เนาะประมาณ <laughs> ยังหล่อสวยไหมคะถูกใจไหมน้องเต้ยน้องถูกใจไหมท่อเป็นไงเสียงเพราะไหมคะ
ครับผม พอครับพอ
เพราะเนาะ วันนี้ก็รวมๆแล้วพี่สาแต่งซิ่งให้เป็นไงประทับใจไหมคะ
ครับผม
ฝากบอกแฟนเพจนิดนึงใครที่จะออกรถกับพี่สาเชียร์นิดนึง รีวิวเซลล์หน่อยซื้อรถกับพี่สาแล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อ
กลัวไหมซื้อในเพจกลัวไหมหลังจากแบบดูเพจมาเยอะมากเป็นปีอะดูมาแบบไม่เคยซื้อรถออนไลน์มาก่อนเลยกลัวด้วยน้องหลอดบอกว่าไง
ใช่ ครับผม
เคยโดนหลอกอะไรน้องหลอด
ใช่
เคยมีมิจฉาชีพโทรมาหาแล้วก็เคยแบบ เอา
เอาตังเราไป
เอา ป้ายมาป้ายยาแม่เอาเงินด้วย
หรอ
ใช่
ก็เลยซื้อรถออนไลน์ค่อนข้างกลัวนิดนึงเนาะมันพี่สาแต่กับพี่สาเนี่ยน้องหลอดเป็นไงมั่นใจ 100%
ครับผม
ใช่
มั่นใจไม่กลัวนะคะแต่ว่าวันนี้น้องบอกว่าพี่สาเดี๋ยวหนูจ่ายวันรับรถเลยแต่ว่ามาจำก่อนให้นะคะมาจำแต่งรถให้ 20,000 เลยเนาะก็น้องก็โอนให้แล้วก็วันนี้ก็มาส่งรถน้องหลอดก็จ่ายส่วนที่เหลือให้น้องหลอดบอกว่ามั่นใจพี่สา confirm นะคะ
ค่ะ
บอกแฟนเพจพี่สาหน่อยว่าเป็นไง เชียร์ได้ อนุญาตให้พูดพี่พูดเยอะแล้ว <laughs> อ่ะพูดได้
พี่สาใจดีค่ะปรึกษาได้ค่ะ ปรึกษาได้ทุกเรื่องแล้วก็
ตื่นเต้น
<laughs> ที่แรก ที่แรกกลัวพี่สารำคาญถามบ่อย
ไม่รำคาญเนาะพี่สาก็ไม่รำคาญก็ตอบทุกข้อสงสัยของน้องหลอดเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปแอบล่มๆกันดีกว่าแดดมา น้องเต้ยบ้างน้องเต้ยบอกแฟนเพจพี่สานิดนึงใครที่มองหารถอีซูซุแต่งซิ่งนะคะซื้อกับพี่สาไม่ผิดหวังแน่นอนวัยรุ่นสร้างตัวอย่างเราแล้วอย่าให้ใครมาดูถูกได้นะคะเราต้องผ่อนกันให้หมดแล้วก็ต่อไปก็กลายเป็นทรัพย์สินของเราแล้วคันนี้เนาะอ่ะ ฝากบอกแฟนเพจ <laughs> ซื้อรถกับพี่สาเอาตามความรู้สึกเราอะเราไม่ได้เตรียมกันเลยซื้อตามความรู้สึกของน้องเต้ยค่ะ
รถสวย
รถคันพิสาไม่ผิดหวังครับ
รถสวย <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเรานะน้องเต้ยแล้วก็ น้องหลอดขอตัวไปก่อนนะคะวันนี้เรา3คนต้องขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย